เอาทั้งสองตัว
นี่โก
ฉีดแล้วไม่ต้องเอาออกอ่ะฉีดแล้ว
มันไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้
สงขลาหาดใหญ่กว่าจะผ่านบ้านเราไปผ่านทางอีสาน นะซึ่งการที่เข้าไปสู่ตลาดเวียดนามหรือจีนมันต้องใช้ความเร็วนะครับก็เลยไม่ได้ลักลอบมาทางเรือพยายามที่จะมาใช้บ้านเราเป็นทางผ่านไป ก็ทีนี้วิธีการขนเนี่ยก็สังเกตดูได้ว่าจะต้องเอาน้ำแข็งหรือน้ำเนี่ยมาหล่อให้มันมีความชื้นหรือความเย็นนะครับไม่งั้นมันจะตายผิวหนังแตก ก็ ทางกรมศุลกากรก็จึงให้ความสำคัญนะเราก็สงสารมัน ก็มีการจับได้อย่างต่อเนื่อง บางบางตัวเนี่ยในอดีตเราเคยจับมีลูกติดมาที่หน้าอกมาด้วยน่าสงสารมากเนี่ยสังเกตว่าบางตัวก็ยังตัวเล็กๆอยู่ ที่เราจับนะประมาณสักห้าร้อยตัวตอนที่ผมอยู่สมัยผมเคยอยู่ที่สะเดาอะไรก็เคยจับหลายครั้งนะครับ คือ
ว่าไปรับมาตามออเดอร์
เข้าใจว่าอย่างนั้นขบวนการนั่นแหละ
แล้วผู้ต้องหาที่เขาจับที่จับได้นี่เขารับสารภาพว่าทำแล้วกี่ครั้ง
เขาก็เป็นผู้ขนส่งกันนะครับจากจากผู้ทีมงานที่จับกุมบอกว่าเคยทำมาห้าครั้งแล้ว
ค่าจ้างนี่เท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบไม่ได้คุยนะครับแต่ว่า มูลค่าที่บอกว่าซื้อมาจากมาเลเซียเนี่ยประมาณตัวละห้าหมื่นบาท
จะไปขายได้ต่อ
ถ้าข้ามแดนไปได้ก็ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นแต่ถ้าเข้าไปถึงตลาดเวียดนามหรือจีนก็ราคาจะสูงกว่านั้น ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ